อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งสอง ค่ะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มหนึ่ง บทที่สอง การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม ค่ะ หน้า สี่สิบสอง นะคะ จะให้เราสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดนะคะ พร้อมหาคำตอบด้วยค่ะ อ่ะ ทีนี้ในข้อที่หนึ่งเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก แล้วก็ให้หาตัวบวกนะคะ เป็น สี่แสนห้าหมื่นสามร้อย บวกกับจำนวนใดสักจำนวนหนึ่งแล้วจะได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย นะคะ อ่ะ เราลองมาคิดซิว่าเราจะใช้โจทย์ปัญหาในลักษณะไหนดีเนาะ เอ่อ เขียนเป็น นิก มี เงินออม สี่แสน ห้าหมื่นสามร้อยบาท เนม มี เงินออม จำนวนหนึ่ง เมื่อ ทั้งสอง รวม เงิน แล้ว มีเงินออม หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท อ่ะ จะถามว่าอะไรดี ถามว่า เนมมีเงินออมกี่บาท อ่ะ เขียนเลย เนม มี เงิน ออม กี่บาท อ่ะ อันนี้ก็ สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ของเราเนาะ อ่ะ เราก็ถ้าเป็นการหาตัวบวกนะคะ ในประโยคสัญลักษณ์การบวกแบบนี้เนาะ ให้เอา ผลลัพธ์ลบกับตัวตั้งนะคะ อันนี้ให้ใช้เครื่องคิดเลขได้ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ลบกับ สี่แสน ห้าหมื่นสามร้อย อ่ะ ก็จะได้คำตอบว่าเนมเนี่ยมีเงินเก็บอยู่ เจ็ดแสนสองหมื่น สามพันหกร้อย นะคะ แล้วก็เขียนลงไปเลย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไป ข้อที่สอง อ่ะ ประมาณว่าอะไรดีอะ โรงงานแล้วกัน อ่ะ โรงงาน ผลิตอะไรดี ดินสอแล้วกัน โรงงานผลิตดินสอจำนวนหนึ่ง ขายส่งให้ร้านค้าไปแล้ว เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แท่ง ยังเหลือดินสอที่กำลังรอขายส่งอีก เก้าแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย แท่ง อ่ะ อยากรู้ว่า อยากรู้อะไรดี โรงงานผลิตดินสอทั้งหมดกี่แท่ง อย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบแล้วให้หาตัวตั้งนะคะ เราจะนำผลลัพธ์ไปบวกกับตัวลบนั่นเอง อ่า เราก็กดที่เลขเลย เก้าแปดสี่ห้าศูนย์ศูนย์บวก อ่า ก็คือผลิตดินสอทั้งหมด หนึ่งล้านแปดหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบ แท่งนะคะ เราก็เขียนตอบลงไปได้เลยหนึ่งล้านแปดหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบ แท่ง อ่า เรียบร้อยแล้วในข้อที่สองนะคะ อ่า ต่อไปดูข้อที่สามอ่า หกล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่ง แล้วเหลือสามล้านแปดแสนสี่หมื่น อืม ยังไงดี อันนี้ตัวเลขค่อนข้างเยอะเนาะ เอาเป็นราคาบ้านดีไหม อ่า บ้าน หลังหนึ่ง ราคา หกล้าน อ่า หกล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท พลอย จ่าย ค่าบ้าน ไปแล้ว จำนวนหนึ่ง ซึ่ง ยังเหลือ ที่ ค้างจ่าย อีก สามล้านแปดแสนสี่หมื่นบาท พลอย จ่าย ค่าบ้าน ไปแล้วกี่บาท อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เนื่องจากตัวเลขค่อนข้างเยอะเราก็จะต้องสมมุติอะไรที่มันแบบมีมูลค่านิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องสอดคล้องกับ ความเป็นจริงด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ การที่จะหาตัวลบนะคะ ให้เราเอาตัวตั้งลบกับผลลัพธ์นะคะ หก สอง ห้า เก้า ลบกับ อ่ะ ก็จะได้จำนวนเงินที่พลอยจะต้องจ่าย อ่ะ ไม่ใช่สิ ที่พลอยจ่ายไปแล้วนะคะ ก็คือ สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็เขียนเลย อันเนี้ยโจทย์อ่ะมันก็ต้อง แล้วแต่ แล้วแต่ดุลยพินิจของครูผู้สอนแต่ละโรงเรียนนะคะ อันนี้เป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างที่สามารถ อ่า สามารถทำได้อย่างถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อสี่ จำนวนใดสักจำนวนหนึ่งบวกกับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองร้อย เท่ากับ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบ เอาเป็น อะไรดีอะ โรงงาน โรงงานเงาะกระป๋องไหมอ่ะ โรงงานอีกแล้ว โรงงานเงาะ กระป๋อง ผลิต เงาะกระป๋อง ล็อตแรก ได้ จำนวนหนึ่ง ล็อต ที่สอง ผลิตได้ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองร้อยกระป๋อง รวมทั้ง สองล็อต ผลิตได้ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบกระป๋อง ถามว่าอะไรดี ถามว่า ล็อตแรก โรงงาน ผลิต เงาะกระป๋อง ได้ เท่าใด อ่ะนี้ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ ประโยค สัญลักษณ์การบวกให้หาตัวตั้งนะคะ เราก็จะเอาผลลัพธ์ลบกับตัวบวกนะคะ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น หกร้อยแปดสิบ ลบกับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองร้อย ก็คือล็อตแรกนี้ผลิตได้ สองล้านกว่าเลยนะ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่ร้อยแปดสิบนะคะ กระป๋อง อ่าก็เรียบร้อยแล้วในหน้าที่สี่สิบสอง อ่ามาดูหน้าสี่สิบสามต่อนะคะ หน้าสี่สิบสามเนี้ยให้เป็นผลไม้มา และให้เราสร้างโจทย์ปัญหาการบวกการลบนะคะ เนี่ยผลไม้ก็หน้าตาแบบนี้ก็มี ทุเรียน มีสับปะรด มีเงาะชมพู่ ลำไย แตงโม มะม่วง ลิ้นจี่ อ่าแล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้แอปเปิลเขียวหรือว่าฝรั่งก็ไม่รู้นะคะ อ่าทีนี้มาจะผลิต ไม่ใช่ผลิตสีสร้าง สร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ อ่า เป็นชาวสวนแล้วกัน ชาวสวน เก็บ ลิ้นจี่ ขาย ได้เงิน อ่ะ ได้เงินเท่าไหร่ดีอะ สามหมื่นห้าพันบาทแล้วกันอ่ะ เก็บ ลำไย ได้เงิน สี่หมื่นสองพันบาท ชาวสวน มีรายได้ ทั้งหมด เท่าไหร่ เท่าใดอ่ะ เราก็นำสองตัวนี้มาบวกกันใช่ไหม ก็ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้เราก็คิดง่ายๆของเราเลยนะคะ ต่อไปโจทย์ปัญหาการลบ เป็นแม่ค้ามั่ง แม่ค้าขาย ทุเรียน ได้เงิน ห้าหมื่นสองพัน บาท ขายอะไรดีอะ ขายเงาะแล้วกันอ่ะ ขายเงาะ ได้เงิน น้อย กว่า ขายทุเรียน อยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แม่ค้า ขายเงาะ ได้เงิน กี่บาท อ่ะ เราก็ไปกดเครื่องคิดเลข หรือใครจะไม่กดก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็คือ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ใครอยากจะทำโจทย์นอกเหนือจากนี้ก็ได้เนาะ อันนี้เราก็ แล้วแต่ดุลยพินิจของครูผู้สอนแต่ละโรงเรียนด้วยนะคะ วันนี้ก็ จบแล้วในหน้าที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ